เล่าเรื่องโกงคือโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากองค์กรต่างๆมากมายที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการตระหนักรู้ถึงความหมายของคำว่าโกงโดยต้องการให้ประชาชนทั่วไปได้แสดงออกถึงความคิดในเรื่องการโกงและสะท้อนออกมาในรูปแบบของผลงานการเขียนผลงานด้านหนังสั้นและการแสดงละครเร่ ผู้ร่วมสนับสนุนโครงการต่างหวังว่าการใช้ศิลปะเข้ามามีส่วนช่วยในการรณรงค์เรื่องการโกงนี้จะช่วยกระตุ้นให้สังคมได้สนใจและใส่ใจหันกลับมามองตัวเองและสังคมเรื่องของการโกงมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสั้นซึ่งเป็นสื่อหรือศิลปะที่สามารถเข้าถึงผู้คนได้อย่างหลากหลายจะเป็นแรงสำคัญที่ทำให้เสียงของผู้จัดโครงการส่งไปยังผู้รับสารได้อย่างชัดเจนซึ่งการจัดฉายหนังสั้นเล่าเรื่องโกงครั้งนี้มีหนังสั้นมากถึง 20 เรื่องที่สะท้อนมุมมองเรื่องการโกงออกมาได้อย่างหลากหลายแต่ทุกเรื่องมีจุดหมายเดียวกันคือการขจัดการโกงให้ออกไปจากสังคมไทย คุณดนัยหวังบุญชัยกรรมการและหน่วยเลขานุการเครือข่ายศิลปินเพื่อการปฏิรูปกล่าวถึงโครงการเล่าเรื่องโกงครั้งนี้ว่าถือเป็นจังหวะก้าวของโครงการด้วยการนำหนังสั้นที่เข้าร่วมโครงการมาเผยแพร่เพื่อกระตุ้นให้สังคมได้ตระหนักถึงพิษภัยของการโกง
คือเนื่องจากว่าสังคมไทยกับการคอร์รัปชันการโกงเนี่ย เรียกว่าตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมก็ได้ยินแล้วก็ได้เห็นทุกคนมีเรื่องเล่าหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราลุกขึ้นมาทำกันเนี่ยเราก็มีการทบทวนกันนะครับว่าเป็นเรื่องยากในปีแรกนี้นะครับเราเน้นจะสร้างความตื่นตัวขึ้นมาก่อน จากนั้นเนี่ยคงมีเชิงลึกในเชิงยุทธศาสตร์ในเชิงวิชาการในเชิงการขับเคลื่อนกับภาคส่วนต่างๆ ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราร่วมมือกันขนาดนี้นะครับ มันต้องเป็นจริงเป็นจังแน่นะครับ
อาจารย์เนาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ประธานคณะกรรมการเครือข่ายศิลปินเพื่อการปฏิรูปหนึ่งในกำลังสำคัญของโครงการกล่าวว่าจากสถิติที่พบว่าคนไทยกว่าร้อยละ 64.5 มองว่ารัฐบาลมีการทำทุจริตทุกรัฐบาลแต่หากทุจริตแล้วประเทศชาติรุ่งเรืองตนเองกินดีอยู่ดีก็สามารถยอมรับการทุจริตนั้นได้ทำให้เรื่องของการโกงเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนก่อนที่เรื่องนี้จะกลายเป็นจริยธรรมใหม่ในสังคมไทย
มันน่ากลัวตรงที่ว่าเดี๋ยวนี้คนเห็นเป็นค่านิยมปกติว่าไม่ใช่เป็นเรื่องผิด ความจริงเรื่องโกงนั้นมันมีทั้งผิดกฎหมายและไม่ผิดแต่มันผิดจริยธรรม จริยธรรมที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมนะฮะเวลานี้มันเป็นจริยธรรมใหม่ ของสังคมใหม่มันไม่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเอาเปรียบ เมื่อมีการเอาเปรียบก็มีผู้ถูกเอาเปรียบ การเอาเปรียบมันต้องได้เปรียบ ได้เปรียบก็มีผู้เสียเปรียบเพราะช่วงชิงการได้เปรียบกันแต่โดยความได้เปรียบเนี่ย มันไม่เอาเปรียบก็ได้นะ คนได้เปรียบเนี่ย ได้เปรียบไม่ใช่การเอาเปรียบแต่การเอาเปรียบมันต้องได้เปรียบเพราะตรงนี้คนจะสับสน แล้วก็กลายเป็นค่านิยมไม่ผิดไม่ผิดหนึ่งมันไม่ผิดกฎหมาย ดูเหมือนไม่ผิด จริยธรรมเพราะการได้เปรียบเนี่ย แต่มันผิด ตรงที่มันเอาเปรียบ
หนังสั้นเรื่องสี่แยก คือเรื่องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในโครงการเล่าเรื่องโกง ซึ่งเป็นหนังสั้นจากผู้กำกับดาวรุ่งที่ส่งมาเข้าร่วมโครงการ และสะท้อนเรื่องราวการโกงที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของตนเอง ประกอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เมื่อผู้ชมชมแล้วจะต้องย้อนกลับมามองที่ตนเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในหนังสั้นเรื่องนี้ เป็นนิสัยการโกงที่คุณมีหรือไม่ เพราะการโกงไม่ใช่แค่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันทางการเมืองเท่านั้น
คือตอนคิดโจทย์เนี่ยฮะเราก็จะไปคิดแบบว่าต้องโกงเงินโกงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ภาพของการโกงเนี่ย ส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้นะฮะแต่ผมคิดว่าการโกงเนี่ยมันมาจากตัวเราเองอะครับ เพราะงั้นอะไรที่มาจากตัวเราเองที่เป็นพื้นฐานที่สุดของผมผมคิดว่าการโกงก็คือการโกหกการโกหกเนี่ยนำไปสู่การโกงทุกอย่างการแบบไปนำไปสู่อื่นๆนะครับก็เลยพูดถึงเรื่องตัวเองฮะเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือเรื่องการโกหกเนี่ยแหละครับ
หากการโกงถูกมองเป็นเรื่องปกติของสังคม และฝังรากลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของคนไทย ก็คงจะยากที่จะพลิกฟื้นแนวความคิดในเรื่องนี้ให้กลับคืนมา การจัดทำโครงการในครั้งนี้จะต้องได้รับการต่อยอด ทั้งในเรื่องของงานเขียนเรื่องสั้น การผลิตหนังสั้น รวมถึงรถโชว์ละครเร่ เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือน และปลูกฝังความคิดมุมมองเรื่องการโกงให้กับสังคมโดยหวังว่าพลังศิลปะและสื่อแขนงต่างๆ จะเป็นแรงสำคัญในการสร้างจิตสำนึกให้สังคมไทยไร้คนโกง ชนาทิพย์แต้มทองถ่ายภาพ กมลพันธ์สัจจานุกูล เดลินิวส์ทีวี รายงาน